สวัสดีนะคะ PPFC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกันยามเช้าอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ก็จะเป็นงานมีดคลิปดีๆนะคะจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันนั่นเองค่ะวันนี้จะเป็นงานพกมีดเดินป่าหรือว่าจะเป็นมีดใช้งานหนักที่หรือว่าใช้งานอเนกประสงค์ทั่วๆไปหรือว่าจะเป็นมีดแคมป์นะคะที่เป็นทรงด้ามบ้องนั่นเองค่ะห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเรานะวันนี้มาจัดเต็มแบบจุกๆกันไปเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่พลาดในส่วนของคลิปมีดก่อนๆหรือว่าคลิปมีดที่ผ่านๆมาเนี่ยก็วันนี้มีมีดสวยๆมาให้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับ PPFC ท่านใดที่สนอกสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ด้วยนะคะตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยเช่นกันค่ะสำหรับ PPFC ที่คอยติดตามเฌอเบลมีดดาบไทยและก็ส่งกำลังใจให้พี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันมาตลอดเลยค่ะก็เลยจะมีมีดสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆไปนะคะสำหรับงานเล่มแรกตรงนี้ค่ะจะเป็นทรงมีดพกพามีดเดินป่าหรือว่าจะเป็นมีดอีเน็บนั่นเองค่ะก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11.4 นิ้วค่ะสันหนา 9 มิลกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วและด้าม 6.5 นิ้วนั่นเองค่ะตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรามีเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นค่ะวันนี้นี่แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับด้ามไม้นะคะตรงนี้ มาพร้อมกับด้ามไม้นะคะเป็นด้ามไม้ประดู่ปลอกคอเหล็กนั่นเองค่ะตรงนี้ก็อยากจะให้ PPFC นะคะที่บอกว่าพลาดทุกๆคลิปไปเนี่ยวันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานมีดอินเนปแต่มีเพียงแค่เล่มเดียวค่ะแต่ก็ยังจะมีมีดสวยๆนะคะที่เป็นเหล็กรางรถไฟมาให้ชมอีกมากมายด้วยนะคะสำหรับเล่มที่2ค่ะเป็นด้ามบ้องทรงมีดแคมป์นะคะมีความยาวของใบอยู่ที่ 12.4 นิ้วค่ะสันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วและด้าม 4.1 นิ้วค่ะเรามาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีนั่นเองค่ะเป็นด้ามบ้องนะคะตรงนี้กับมีดแคมป์ของเรานะคะสะดวกสบายต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันเล่มที่2ค่ะสำหรับงานเล่มที่2ของเราค่ะก็จะมีความยาวอยู่ที่ 12.1 นิ้วนะคะสันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 5 นิ้วค่ะเล่มที่3ตรงนี้เนี่ยแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนะคะทำไมราคาถึงต่างกันนะคะในส่วนของงานเหล็กรางรถไฟเพราะว่าน้ำหนักเหล็กนะคะตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะสำหรับงานน้ำหนักตรงนี้ก็จะ ยังไงอะคือความยาวหรือว่าขนาดคล้ายๆกันนะแต่น้ำหนักตัวมีดเนี่ยจะมีค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะคะตรงนี้กับงานเล่มที่3ของเราก็จะแบ่งปันกันที่900 บาทนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่4ค่ะสำหรับงานเล่มที่4ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ 12.1 นิ้วค่ะสันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 4.7 นิ้วค่ะเรามาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะบริการส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางด้วยนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางของเราจะบวกเพิ่มเพียงแค่50 บาทเท่านั้นค่ะเป็นค่าบริการของไปรษณีย์นั่นเองนะคะตรงนี้กับงานเล่มที่4ของเราที่แบ่งปันกันแค่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-9 ขีดเลยนะคะ รุ่นนี้ประมาณ 7-8 9 ขีดประมาณนี้เรายังไม่ทันชั่งให้นะคะ แต่พี่ๆสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้เพราะว่าเวลาค่อนข้างจำกัดนิดนึงค่ะสำหรับการอัดคลิปของเราเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปรีบเข้างานด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้พี่ช่างได้ชมกัน แต่ก็จะมีเล่มหนึ่งนะคะ คือเล่ม 6 ที่เราชั่งให้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณกิโลกว่านะคะ ตรงนี้ สำหรับงานเล่มที่ 5 ค่ะ เล่มที่ 5 ของเราตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 12.5 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 5 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เล่มนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะคะสำหรับงานเล่มที่ 5 ก็น่าจะประมาณเกือบ 9 ขีดกันเลยทีเดียวค่ะเหยียบๆนะเหยียบๆเกือบกิโลนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวถ้า PPFC ท่านใดที่สนใจก็สามารถถามเพิ่มเติมได้นะ เดี๋ยวจะให้พี่ช่างเนี่ยชั่งน้ำหนักให้อีกทีนึงนะคะสำหรับรายละเอียดของน้ำหนักนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 ค่ะ ที่เป็นมีดแคมป์ของเราเล่มนี้จะแบบไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ น้ำหนักค่อนข้างอยู่ที่ประมาณกิโลกว่าๆเลยนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 13.5 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 5.4 นิ้วค่ะ เล่มนี้แบ่งปันกันที่ราคา 1,100 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ น้ำหนักค่อนข้างดีนะสำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะใช้ในส่วนของงานหนักนะคะ ตรงนี้สะดวกสบายกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ที่เป็นเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นทรงมีดอีเนบนะคะ ที่มาพร้อมกับด้ามไม้นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ปลอกคอเหล็กนั่นเองค่ะ เป็นเหล็กรางรถไฟด้วยนะคะ ตรงนี้กับเล่มที่ 7 ของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับเป็นมีดอีเนบมีดพกพามีดเดินป่าที่เป็นเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 8 ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ของเราตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลกว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้วด้าม 6.5 นิ้วค่ะ จะเป็นทรงปลายแหลมเป็นมีดอเนกประสงค์ทั่วไปนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ของเรานะคะ มาต่อกันเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะ ทรงมีดสวยๆตรงนี้พร้อมใช้งานนะคะ และก็พร้อมให้ PPFC ได้จับจองเป็นเจ้าของก่อนใครกันนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.6 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 6.6 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากชมในส่วนของมีดนะคะ ที่มุมนี้ และก็เล่มสุดท้ายท้ายสุดค่ะ ใบค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะสำหรับใบกว้างของเราตรงนี้เนี่ยก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลกว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้ว และด้าม 6.6 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มนี้ใบกว้างค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลยค่ะ และหรือว่าจะใช้เบอร์โทรเนี้ยเพิ่มเพื่อน add LINE เข้ามาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ